มีงบแค่สองแสนแต่คุณได้ขับเบนซ์นะครับ เหมือน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับผมเราขายกันเร็วมากเลยครับ ใครรอเบนซ์คันใหม่อยู่ติดตามคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วนะครับ บอกเลยว่าวันนี้นะครับ จะมา review รถอีกรุ่นหนึ่งที่ผมจะไม่ค่อยได้ review สักเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้นะครับ ทุกท่านได้ดูแบบ review แบบ real ๆบ้านๆนะครับ รู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับอ่ะเชิญเลยครับ วันนี้จะเจอกับเจ้า Mercedes-Benz นะครับ ซี สองร้อย นะครับ ปี สองพันหนึ่ง รถสวยมือเดียวป้ายแดง เลขไมล์แค่ แปดหมื่น กว่ากิโล เฮ้ย ไม่มีนะครับ เลขไมล์ แปดหมื่น กิโลนะครับ ย้ำเลยครับอ่ะคันนี้นะครับ มาด้วยสีเทา silver นะครับ สวยเดิมโรงงานนะครับ แต่รถเรารีบ review ยังไม่ได้ล้างนะครับ อยากให้เห็นเนื้อแท้ๆนะครับ ของรถคันนี้เลยนะครับ นี่โลโก้เบนซ์มีครบครับผมกระจังหน้าโครเมียมครับ ไฟหน้า โอ้โห สวยกิ้งเลยครับ ไปเชิญชมรอบๆเลยครับ นี่ จริงๆ รถพวกนี้ครับ ผมจะไม่ค่อยได้ review สักเท่าไหร่นะครับ เลยข้อมูลเลยไม่ค่อยแน่นนะครับ แต่อยากให้ลูกค้านะครับ ดูผมแบบบ้านๆนะครับ อารมณ์แบบดิบๆไปเลยนะครับ อ่า คันนี้นะครับผม นี่ ได้ยางใหม่นะครับเฟอร์รารี่เลยครับ อ่า สี่เส้นเลยครับผม มาไปกันต่อครับ คันนี้ได้ไฟเลี้ยวออกหูเรียบร้อยนะครับ นี่ คันนี้นะครับผม โอ้โห กระจกนะครับ มีฟิล์มให้พร้อมนะครับ ทุกบาน บอกเลยฟิล์มตัวนี้แพงมากนะครับ มาเดี๋ยวเชิญชมไปรอบๆคันเลยครับ คันนี้นะครับเป็นไฟท้ายนะครับผมสองขีดนะฮะตามสไตล์ของ ซี สองร้อย นะครับ และก็เป็นตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงนะครับ เดี๋ยวเชิญชมรอบๆไปเลยครับ นี่ ผมบอกเลยนะ คันนี้ไฮไลท์มันอยู่ที่ห้องเครื่องกับห้องโดยสารนะครับ บอกเลยว่าหนึ่งในร้อยคันแน่นอน เชิญชมเลยครับโอ้โห ใหม่กว่านี้ก็ไปซื้อป้ายแดงได้เลยครับ บอกเลยว่าภายในใหม่มากครับ คันนี้นะครับมาด้วยเบาะหนังนะครับ โอ้โห นี่ดูดูดูละเอียดนะครับตากล้องส่องเลย นี่ ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับ เหมือนรถไม่ได้ขี่เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ คอนโซลหน้าครับ ไม่มีแตกร้าว เหมือนเบิกใหม่มาจากห้างเลยนะครับ มาด้วยแอร์แบ็กคู่นะครับ โอ้โห เลขไมล์ย้ำเลยครับ แปดหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้น นี่ กระจกหลังนะครับ ตัดตัดแสงไฟฟ้านะครับ นี่ดูคว้าดิครับ นี่ อยากให้ทุกคนนะครับ โอ้โห แบบดูแบบ โอ้โห สุดยอดเลยคันนี้นะครับ สวยมากๆครับ นี่เกียร์ออโต้นะครับ รุ่นคลาสสิกด้วยนะครับ ภายในนะครับพูดไม่ถูกแล้ว บอกเลยว่าสวยที่สุดหนึ่งในร้อยเลยกันคันนี้นะครับ เชิญชมห้องเครื่องเลยครับ บอกแล้วนะครับ ที่ภูมิรถสวยนะครับ มีแต่รถเด็ดๆนะครับผม บอกเลย คันนี้สองแสนมีทอนแน่นอน อ่า ว้าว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 นี่ครับ คันนี้นะ เป็นหน้าตาเดิมโรงงานนะครับ รถเดิมทุกจุดทุกชิ้นนะครับ นี่ ใหม่กิ๊กเลยครับ โอ้โห ดูดิครับ นี่คันหน้าเดิมๆจากโรงงานครับ โอ้โห เบ้าโช้คอะไรใหม่กิ๊บ และเป็นรถที่ขับดีมากๆเลยคันหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะครับผม ดูห้องเครื่องกันไปแล้ว สตาร์ทเครื่องกันเลยครับ ซี สองร้อย ปี สองพันหนึ่ง ไมล์ แปดหมื่น โล เครื่องก็จะเงียบ แห้ง และก็นิ่มครับ โอ้โห บอกเลยที่ภูมิรถสวยนะ แดดแน่นอนนะครับ สุดยอดเลยครับวันนี้ ขออนุญาตนะครับ ดับเสียงหัวใจ เอ้ย ดับเสียงเครื่องแล้วมาวางแล้วมาฟังเสียงราคาแบบชัดๆเลยครับ ย้ำนะครับ คันนี้นะครับเป็น Mercedes-Benz นะครับ ซี สองร้อย ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ ปี สองพันหนึ่ง นะครับ รถมือเดียวป้ายแดง เลขไมล์แค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ บอกได้เลยรถคันนี้เดิมสวยทั้งลำนะครับ มือเดียวป้ายแดง ภูมิรถสวยนะครับ ขอเสนอราคาขายแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจรีบให้ไวนะครับ ติดต่อเราได้ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ไลน์ TikTok Facebook หรือทาง YouTube นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม ภูมิรถสวยกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ